สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มากิน มาม่าเกาหลีเนาะค่ะ แต่บ่เห็นหน้าดอกตอนแรกว่าจะเห็นหน้าอยู่แต่เลยบ่ได้ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะเนาะค่ะ มาม่าเกาหลีหมูสามชั้น อยากกินมะละกอเนาะค่ะแต่ว่าหาบ่มีแพงโพด ตำแตงนี่แหละจะแซ่บ ใส่ผักชีลาวผักชอยไปผักกาดฮ่องเต้ ใส่มะเขือเทศ แทนน้ำตาลเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อมาม่าเกาหลี มาม่าหมูสามชั้นหมูสับ แจ้งบ่เห็นบ่เพิ่นๆเอ้ย มาเด้อแซ่บๆนำกันจ้า มาม่าเกาหลี ทำร้อนๆเลย บ่ค่อยเห็นเนาะควันหุยๆเลยเห็นบ่จ้ะ โอเค แป๊บนึง ต่อค่ะใส่มะนาวลงไปแบบเกามาม่าเกาหลีน่ะมันออกคล้ายๆรสหวานๆเนาะค่ะ น้ำปรุงเขาเป็นซองรสชาติออกแบบหวานๆเนาะค่ะเพื่อนๆเผ็ดๆหวานๆเลยมันไม่อร่อยมันไม่ถูกรส ใส่เปรี้ยวไปเลยถ้าเรากินเผ็ดเปรี้ยว โอเคเค็มไม่ไม่ไม่มีเค็มเค็มนิด เผ็ดเปรี้ยวจ้ะเค็มแต่หวานไม่มี ห่วยๆเลย รถถังขยะจ้ะ มาต่อจ้า ไปเอาผักบรอกโคลีมา มาม่า ส้มตำอาหารอะไรทุกอย่างเนาะเราดัดแปลงได้เราไม่จำเป็นจะต้องแบบสูตรเป๊ะๆ อืม อืม ใส่มะนาวลูกนึง หืมเปรี้ยวสะใจ เปรี้ยวเผ็ดเนี่ยเค็มนิดๆเนี่ยกินได้ แต่ถ้าหวานนำนะไม่เอาละ ถ้าจะเป็นของหวาน ถ้าที่รสชาติหวาน ก็เป็นของหวานหวานไปเลยแต่ว่าถ้าข้าวของข้าวกินหวานไม่ค่อยได้ เผ็ด เปรี้ยว เค็ม กิมจิก็มีแต่ไม่ได้ใส่กิมจิแบบเป็นขวดก็ทำขายเนาะ ว่าจะหาเวลา ทำ สูตรผักกาดขาวมา ให้ดูก่อนยามร้อนหน่อยละมั้ง อื้อหือ เปรี้ยวสะใจดี ฉันจะถนัดแบบว่าทำไม่นานเนาะค่ะคลิปเราสักสิบนาทีห้านาทีหกนาที ประมาณนี้ละจ้ะเดี๋ยวสักคำสองคำก็ไปละ ย่านเพื่อนๆรำคาญเนาะค่ะ อืม เปรี้ยว นี่เลย สะใจดี มีแห้งเด้ร้อนๆสดร้อนๆเนี่ย น้ำเจาะๆหน่อยหนึ่งแต่ว่าชอบกินน้ำเลยงวดนี้ใส่น้ำหน่อย ใส่ผักชีลาวลงไป ซื้อมามันจะสูญเสียเสียดายของเนาะทิ้งได้หน่อยนึง กินหมดไม่เสียดายถ้าทิ้งของเสียดาย บ่นไปก็พูดไป แต่ก็ทิ้งไปแล้ว บรอกโคลีซื้อมาอยู่ใต้ถุงเนาะลืม หาบ่เห็นมัน ก็เลยไปเห็น จนแดงหมดโอ้ยเสียดายเสียเงินไป สามสิบแปดสามสิบเก้าบาท มองไม่เห็นเนาะแล้วก็ลืมดาวซื้อหลายอย่างแล้วทีนี้ก็สูนเลยไปเห็นผักชีลาวบัดนี้ กำลังจะแดงก็เลยเรียกออกมาสองกำ เสีย สองกำได้กำเดียว <laughs> นอกนั้นเสียหมดโอ้ยเสียดาย ก็เลยซื้อมาทีหลังซื้อมากินเลยจ้ะ ซื้อมาวันนั้นวันหลังก็ทำกินเลยถ้านานกว่านั้น เสียจ้ะโอเคก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วจ้ะเด้อ ลองไปทำกินดูจ้ะมื้อนี้ <coughs> สดมาม่าเกาหลีหมูสามชั้นร้อนๆแซ่บๆเนาะค่ะ ไงก็เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าจ้ะไม่ค่อยเห็นหน้ากันเด้อช่วงนี้โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ขอต่อหลังบ้านนะจ๊ะเด้อ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวไทยนะคะสวัสดีค่ะ